นะครับอ่า support ค่อนข้างครบเครื่องนะฮะ
Meta ของเรากับต่างประเทศค่อนข้างต่างกัน meta ของเราเนี่ยจะเป็น
ครับผม
meta โซน
อืม
อ่าโซน blue invade blue invade red โซน
ครับผม
Abyssal Dragon แต่
อ่า
meta ของไต้หวันคือฆ่า
ค่าอย่างเดียว
คือฆ่า
อ่ะ
อ่าอันนี้เข้าสู่ตัวเกมแล้วใช่ไหมครับ
เข้าแล้วครับผมโอ้โหอย่างรวดเร็วเลยฮะเอาละครับแมตช์แรกนะครับของ
อ่า อ่า
Black Forest นะครับกับ เอ เอช คิว Red นะครับเริ่มขึ้นแล้วครับผม
ขอเสียงเกมด้วยนะครับนะฮะอ่าดูรายชื่อผู้เล่นนิดนึงครับคูเป้ครับเล่นไวโอเลตครับฟอสเซนคิดครับเล่นเปต้าครับนะฮะ เอ้า
L แอล ไนน์ เล่นแกร็กเอาของเราเหรอ
เอาอันนี้มันเป็นของเรานี่แก๊งนี่เป็นของเรานี่
เอ๊ะ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้นี่เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาสลับเดี๋ยวนะ
เออ
เป็นสลับด้านกันหรือเปล่านะฮะ
เราหยิบแกรกมาจริงๆเหรอ
แล้วก็ อ๋ออ๋อเขาสลับสลับด้านกันนะครับผม
อย่างที่ผมบอกไงว่ามันเป็น meta ไต้หวัน
อ่านี่ไง
ก็เลยไม่ไต้หวันเล่นแต่ตอนนี้ครับแบทแมนเข้ามาแล้วครับลาซิโอช้างหน้าครับจะออกได้หรือเปล่าครับแบทแมนนั้นเคาะแรงนะฮะแต่ระหว่างที่แบทแมนไปเคาะอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนมีการ
ใช่ด้วยอะไรฮะ
invade blue buff อยู่นะครับ
ครับผมอ่าแล้วฮะตรงนี้เลย
นี่ครับ blue buff ครับปั๊บดึงกลับมาก่อนครับแล้วกิดงายฮะคิริโตะเข้าไปครับโดนอาริสครับโซนอยู่ฮะฟอร์เซนคิดชาร์จเข้าเต็มแม็กครับแล้วได้ไปครับเนี่ยทางด้านของไต้หวันนะขโมย
โอ้โห
blue buff ของเราไปครับนะมูลาดฮะ
ครับผมแล้วก็คิริโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับแล้วก็โยกมาที่ด้านขวามาฟาร์มต่อนะครับเลนล่างนะครับคูเป้ฟัดกับไอนะครับไอริจากกัสอืม
อืม โอ้โหคุปเป้เข้าไปครับไอริครับ ชูริเคนไปแต่ไม่โดนครับตอนนี้แลกกันอยู่ครับแล้วกิ้งเข้าไปยิงเขาซามา
ยิงเข้าไป
แหมไม่ตามต่อนะฮะเพราะว่าตามไปก็ไม่ทันนะ
แม่นะครับนี่การว่าเรารับมือกับ meta full damage ของไต้หวันนะครับเล่นโดยทีมอันดับหนึ่งของเขาเลยทีเดียวนะฮะ
อย่างที่ผมบอกครับนี่เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ชัดเจนเลยทีเดียวเอาละฮะอลิสยังคงวนเวียนนะครับผมตอนนี้เนี่ย
ผมนี่เป็นห่วงแกรกอย่างเดียวเนี่ยไม่รู้จะมาท่าไหนแต่เชื่อเถอะครับถ้าระดับนี้หยิบมาเนี่ยแสดงว่าเตรียมแผนมาแน่นอน
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ
อืม
นะฮะคิริโตะครับกิจงานแล้วก็ยังคงฟาร์มอยู่ แอล ไนน์ นะครับไปทางด้านเลนขวากับคูเป้โอ้โห
บึ๊บดึงเข้ามาครับอลิสครับจังหวะนี้ครับแล้วยิงต่อครับแต่ไม่เพียงพอที่จะฆ่าครับพอเส้นคิดชาร์จไปแต่ไม่โดนนะ
ครับผม
เฉียวตูดทางด้านของอลิสไปนิดเดียว
อืมนะฮะทางคูเป้นะครับพยายามที่จะเอาป้อมด้านล่างให้ได้นะครับแวะตีเต่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการโซนนิ่ง Abyssal Dragon ตัวแรกด้วยนะครับมีแรสนะครับกับมูราดแล้วก็อลิสของเขาดักอยู่เหมือนกันนะฮะเหมือนจะยังไม่มีใครนะครับแย่งไปนะ
แม่ทางเขาก็ผีผามเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าตัวโรมมิ่งของเขาเป็นอลิสนะ
ครับผม
อ่ามันไม่ได้เป็นตัว bruiser หนักนะ
อืม
แม่เอาละครับ แอล ไนน์ จะสร้างกระแสใหม่หรือเปล่าครับแกรกจะเต็มเซิร์ฟเวอร์หรือไม่ครับแต่ว่าข้างในครับเขาบวกกันอยู่ครับคิริโตะต้องถอยออกครับ
เอาแล้วฮะ ฟอร์เซต
ไม่มี blue ครับเล่นยากฮะ
โอเค
อ่านะฮะเรื่องระบบเสียงนะครับทางทีมงานรับทราบแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะแก้ไขจากทางเวียดนามอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ครับบวกกันก่อนนะฮะ
ครับผม เข้าถึง Abyssal Dragon อ้าว
หลับเกินครึ่งไปแล้วครับจะเอาได้หรือเปล่าครับทางด้านของคูเป้ฮะเอาไม่ได้ครับนะฮะตกเป็นของทางด้านเวียดนามไอ้ตกเป็นทางด้านของไต้หวันนะ
ไต้หวันครับผมอืมโอ้โหโดนไล่
เอคิวเลสได้ไปครับแล้วแกรกครับโดนเข้าไปเต็มๆครับได้มาหลังครับคูเป้ครับเมื่อกี้นี้เฉียวทางด้านของ Execute ไปแต่รอดชีวิตอยู่ฮะ
ก็เสียไปหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับทางด้านของ Forsen Kid นะครับไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับผม
ต้องวาร์ปกลับครับสองศูนย์ฮะตอนนี้เข้าสู่นาทีที่สี่ฮะ
โอ้โห ครับผม
แล้วมาสี่ตัวอย่างนี้ครับไอ้มาสี่คนฮะต้องถอยครับ
ไม่ไหวครับผมโอ้ยได้เข้ามาแล้วฮะไอรินะครับไล่กลับบ้านไปนะครับแล้วก็โอ้โห
ต้องถอยครับ ดึงกลับมาแล้วได้เลยครับป้อมยิงหนึ่งทีฮะไม่ตามต่อครับกระทืบพื้นไปแต่ไม่ได้ฮะ
อืม แม่ตัวเป็น fighter จริงๆนะมีความอึดในตัวเองด้วยนะครับผม รู้สึกว่าตรงกลางนะครับน่าจะ trade ป้อมกันแล้วนะครับคิริโตะกับฟอสเซนคิดนะครับแลกให้ได้นะครับแต่มีราสนะครับทางด้านของไต้หวันนะครับวิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็ drive เข้ามา
คิริโตะนะครับกิจงายต้องดึงความนิ่งของตัวเองกลับคืนมานะฮะแล้วแบทแมนครับ
โอ้โห
execute ไปไม่ตายแต่ว่าทางด้านของแบทแมนนะฮะระเบิดแสดงผลครับทำให้ฟอสซินคิดนั้นเสียชีวิตไป
โอ้โห combo เดียวนี่ฟอสเซนคิดถึงกับเสียชีวิตเลยนะครับเพราะว่าด้วยความนิ่มและความแรงของแบทแมนของพี่แกเนี่ยสุดๆจริงๆนะฮะ
จริงๆเป็นตัวที่ในทัวร์นาเมนต์ไต้หวันเนี่ยโดนแบนเกือบตลอดครับทางด้านของแบทแมนนะฮะเป็นตัวละครที่แรงมากๆครับ
ครับผม แล้วก็ค่อนข้างป่วนพอสมควรนะครับแรสอยู่ตรงกลางนะครับ แอล ไนน์ กะจังหวะอยู่น่าจะ hook เข้ามานะครับผมแต่ยังไม่เปิดประเด็นกันนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยอ่ะเสียงมาแล้วเสียงเกมมาแล้วเสียงเกมมาแล้ว
โอเค
ต้องหวังพึ่งดึงไปกลางเกม late game ครับว่ากลางเกม
ครับผม
late game เนี่ยเรายังได้อยู่นะฮะเพราะเรามีช้างหน้านะครับ
ใช่ ครับผมแล้วก็ทางด้านของไวโอเลตนะครับที่เล่นในคูเป้เนี่ยนะครับ dive ให้สุดเลยนะครับต้องรับมือกับมูราดด้วยนะครับที่เซิร์ฟบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สัมผัสกันนะครับผมฉะนั้นเป็นความกดดันเล็กน้อยด้วยนะ
เชื่อผมครับว่ามูลาดเนี่ยถ้าเข้าบ้านเราเนี่ยเต็มเซิร์ฟ
แน่นอนผมด้วย
เพราะตัวละครเนี่ยอืม
เพียวเฟี้ยวฟ้าวมาก
ใช่แล้วครับแล้วดูครับลาซิโอกับแบทแมนครับช้างก็ช้างเถอะครับเนี่ยเป็นไงน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าฮะ
โอ้โห โอ้โห combo เดียวแล้วปิดด้วย execute นะครับช้างหน้าก็ช้างหน้านะครับบินเลยทีเดียวนะ สกอร์โดนนำไปอยู่ที่ศูนย์ต่อสี่แล้วครับผมตอนนี้
โอ้แล้วได้ Broken Spear แล้วครับทางด้านของแบทแมนนะ
ทางด้านของแรสนะครับก็ออกเป็น Boomstick มาครับผม damage เพียวๆเลยนะครับ พยายามที่จะมา def เลนบนกันนะครับแต่ว่าทางเขาก็ล่าถอยกลับไปเหมือนกันนะครับ
โอ้เรากิ้งบิงไปครับ
คูเป้ก็พยายามอยู่ offlane นะครับตรงนี้นะครับแต่ก็มีไอรินะครับมากดดันด้วยนะฮะ
แล้วไอริสเนี่ยเป็นตัวละครที่ทางด้านของไวโอเลตเนี่ยเสียเปรียบอยู่แล้วด้วยนะฮะ
ครับผมโดนไดเข้าถึงตัวเนี่ย
พุ่ง พุ่งสามทีเนี่ยยังไงก็ถึงนะฮะ
ครับผม แล้วเปิดมาเขาเปิดริวโนอิคาริเนี่ยได้เกราะด้วย
แล้วเซตแล้วครับเซตโซนแล้วครับทางด้านของเอพิโซดากอนนะฮะ
เอาแล้วฮะ
ดู item ของอลิสนะครับขึ้นเป็น
ครับผม
Aegis อันแรกเลยนะครับ
โอ้โห
คือไม่สน damage ตอนนี้เนี่ยสนในเรื่องของลด cooldown ไว้ก่อน
ครับผม
อ่าแล้วถ้าเป็นตาม step ของเขาเนี่ยเท่าที่ผมอ่าสืบสืบมาเนี่ยน่าจะขึ้นเป็นทางด้านของ ฟอร์ตี้เลเวน
ครับผม
อ่าเขาที่อืดหนักเลยครับแล้วลาซิโอครับเจออีกแล้วครับเจอกับแบทแมนตัวเดิมฮะเจอที่ทางด้านของเลนบนครับไม่ได้เจอที่กอตแฮม
โอ้โหสโลก็ไม่เอาแล้วฮะ ครับ <laughs> ก็แทมก็มานะฮะมาเสิร์ฟด้วยอลิสนะครับแต่ไม่มีศพเกิดขึ้นนะครับเลนกลางครับช่วยกันร้ายไปนะครับและ
เอายังได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะฮะ
โอเค แต่ว่าเดนล่างเนี่ยก็นะครับเวเลตขึ้นมาช่วยดันนะครับทำให้ไอริเนี่ยค่อนข้างดันสบายนะครับแล้วก็กลับมาเติม
ปั๊บแล้วเกี่ยวไปครับยกเข้าไปครับ ulti เรียบร้อยครับทางด้านของคิริโตะฮะกิดไงฮะเก็บแบทแมนไปได้
ครับผม ทางด้านของละเอาแล้วฮะโดนเลยครับผมคูเป้โดนไฟกับไอริอยู่ซึ่งเปิดริวโนะมาแล้วนะครับแต่ว่ายัง def ไว้ได้นะครับผม
มาหาก็ไม่อยากที่จะได้เข้าไปนะครับเพราะป้อมมันยิงแรงอยู่
นั่นน่ะสิ อ่าแล้วฮะ แอลไนน์แบล็ก
แล้วเข้ามาแล้วครับ แอล ไนน์ ฮะเดินอืดๆตืดๆมาฮะ
เอิญอ้วนๆมาครับอ่าแล้วจะฮุกเข้ามาได้หรือไม่
กลับมาเอา red buff ก่อนครับนะฮะคิริโตะมาปุ๊บให้คิริโตะครับ
ให้ อ่าโอเคนะครับและน่าจะไปต่อที่ไอรินะผมไม่รู้มีชีวิตกลับบ้านไหม
คูเป้ทำตัวน่าอร่อยครับพยายามที่จะล่อซื้อครับแล้วโดดเข้าไปครับกระตักกมาเลมบนฮะแวบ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 เข้าไปฮะลาซิโอโดนทุกอย่างครับและเรียบร้อยฮะ
ล้อมแล้ว โอ้โห
ลาสเก็บไปได้ครับทางด้านไอริด้านล่างก็โดนเช่นเดียวกันครับแลกกันไปฮะ
ครับผม trade กันเรียบร้อยนะครับและด้านบนเขาได้ป้อมต่อเนื่องมาสังเกตว่ามูราดเมื่อกี้ค่อนข้างโอ้เฟี้ยวฟ้าวมาก skill เห็นแล้วแบบแพรวๆอลังการมากนะครับผม
มูลาดเนี่ยเป็น skill เอ โอ อี ที่ไม่ได้เป็น lock target นะ
ครับผม
เป็นในพื้นที่
อ่าพื้นเป็น area ลงพื้นเลย
เป็น area เท่ากับว่าน่าจะโดนหลายตัวหรือเปล่า
ครับผมนะฮะ
นะ
แต่ skill หนึ่งของพี่กันเนี่ย blink เนี่ยสี่สามจังหวะเลยนะ
โอ้แล้วดูยาวเลยครับ แล้วดูยาวเลยครับนะฮะแล้วดูฮะ
และพยายามคุมโซนนะครับอืมนี่ครับปาหมัดไฟเข้าไปหลายคนคงได้สัมผัสกันแล้วนะเพิ่งเข้าไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผม
และเป็นตัวละครที่แรงแบบแรงมากๆนะฮะ
แรงมากนะครับ อลิสอลิสนะครับ
เปิดติไปครับโดนยกครับจาก ulti ของนาคอร์ดครับแบทแมนพุ่งเข้ามาครับในเมื่อกี้นี้คาโมแฟกพุ่งเข้ามาแล้วโดนทุกอย่างครับเรียบร้อยครับเอ็กซิคิว
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับช้างหน้าเก็บไปได้ก่อนครับด้านหลังกระโดดเข้ามาครับและได้เช่นเดียวกันครับโมเลตฮะโมลาดนะครับโดนทางด้านของกิจงายเก็บไปครับลาสพยายามที่จะช่วยเพื่อนฮะแต่ตัวเองก็ไม่รอดครับจังหวะนี้ครับไอริเข้ามาเปิด ulti ได้สวยนะฮะแต่ต้องถอยออกครับ
เก็บ อืมเก็บ
แบ็คฟอเรสฮะฟื้นครับฟื้นครับหกต่อหกแล้วฮะตอนนี้
เอาแล้วฮะทางด้านขวาครับคูเป้ครับผมเนียนแล้วฮะ
แล้วคูเป้ครับยาวๆไปครับไอริพยายามที่จะเข้าไปครับแดดสองนะฮะเหลืออีกทีหนึ่งแดดสามครับคูเป้ถอยได้ฮะ
กลับ กลับมาทันนะครับทางด้านของช้างหน้าข้างบนก็ trade ไปเลยครับผม
แล้ว ยิงเข้าไปครับแอล
โอ้โหเฮ้ย
ไน มาแล้วดึงได้ฮะจังหวะนี้ครับฟอร์เซนคิดชาร์จเข้าไปครับตึงถอยออกได้
hook โอ้โห แม่ไม่รู้ว่าจะได้ไหวไหมแต่ว่าน่าจะต้องกลับบ้านไม่งั้นเนี่ยเสียชีวิตคาป้อมแน่นอนนะครับ
โอ้ด้านบนครับคู่เดิมเลยฮะลาซิโอครับกับแบทแมนครับแต่ลาซิโอแรงกว่าแล้วครับ
โอ้โหโอ้โห
ช้างสยามมาตัวนี้ฮะ
เอาแล้วฮะไม่ยอมจริงๆนะครับหลังจากที่โดนแบทแมนเก็บไปก่อนต้นเกมนะครับลาเซียบอกไม่ไหวแล้ว
อืม ดีแล้วครับแล้วดูฮะชาร์จนี่กลับมาแล้วครับพุ่งทะยานนะฮะซื้อหุ้นเลยครับช้อนหุ้นเลยฮะตอนนี้
เอ้ยไงล่ะ อ่ะครับ บี เอฟ ซื้อให้ไวนะครับตอนนี้นะครับและ
แบ็คฟอเรสหุ้นขึ้นนะฮะแล้วลาซิโอครับมาเอามังกรเล็กครับจัดทันหรือเปล่าครับโมลาดมาแล้วฮะ ต้องถอยครับต้องให้เขาไปอ้าวเราได้ฮะลาซิโอได้ฮะ
เอาเราได้ แล้วมูหลาดก็ skill นะครับหนึ่งของเราของเขานะครับทำให้เด้งกลับไปที่เดิมที่จุดกำเนิดนั่นเองนะครับผมโอเค
ใช่ครับนะ เอาละครับใจมาแล้วครับกลับมานิ่งเหมือนเดิมแล้วครับกิจงายคนเดิมกลับมาแล้วฮะ
คิริโตะครับผมเก็บ blue นะครับเอา buff ให้ไวนะครับแล้วก็ไปเตรียมเอาแล้วครับ
ปั๊บเก่งยิงแบทแมนเข้าไปครับนี่ครับแล้ว
เอาแล้วแบทแมน
slow จากทางด้านของฟอร์เซนคิดครับ แอล ไน เข้าไปครับแล้วตัดเข้ามาที่คิริโตะทำไมอะ
แบทแมนหน่อยสิเอาแล้วเรียบร้อยฮุกโอ้โห
ตรงนี้ต่อครับแล้วดึงกลับมาได้ครับ แอลไน อะ
แม่แม่นเหมือนจับวางนี่ฮุกนี่ติดจังหนับตลอดเวลานะครับแย่
มาแล้วครับแกรกครับ
อืมเด็ดจริงๆนี่เขาไปซุ่มซ้อมมาหรือเปล่านะครับ
แหม แม่แล้วกิ้งยิง tower บนต่อทันทีครับฝั่งทางด้านของไต้หวันนะเอคิวเลสก็ดันมาเหมือนกันครับตรงกลางฮะ
คูเป้บอกว่าก่อนกลับนะครับขอสักป้อมหนึ่งในที่แล้วกำลังมาเดฟ
แล้วลาสมาครับนี่ครับ เรียบร้อยฮะได้ไปครับแล้วทางด้านของ
เรียบร้อย
แอล ไน ไล่มาอยู่นะฮะ ไล่ตามหลังมาอยู่ครับเข้ามาในซุ่มครับโดน
อ่าฮะเปิดอันติ
ulti เข้าไปครับมูลาดเข้าไปถึงทางด้านของคูเป้ฮะคูเป้กิ้งหาเพื่อนครับ ulti ไปแต่ไม่ตายครับทางด้านคูเป้ยังเหลืออยู่แล้ว
ฮุกเข้ามา
hook ได้ด้วยฮะตรงนี้ครับลาสถ่ายเข้ามาครับแล้วกลายเป็นทางด้านของคูเป้ฮะที่เล่นไวโอเลตนั้นตายแทนครับ เปิดเข้ามาตรงนี้ครับไอริฮะกิจงายก็ตายไปเช่นเดียวกันครับโอ้โหจังหวะนี้เสียดายมากๆฮะ
ตายไปสองต่อหนึ่ง
ฝืนไปนิดนึงฝืนไปนิดนึง
อืมเมื่อกี้ถือว่าเป็นการเคาน์เตอร์ได้ค่อนข้างสวยนะครับผมสำหรับทั้งฝั่งของ บี เอฟ นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเคาน์เตอร์ต่ออย่างไรในตอนนี้
มันพลาดแต่ดึงลาสมาแล้วฆ่าไม่ทันครับ
ครับผม
ทำให้ทางด้านของลาสนั้นฆ่าคูเป้ไปได้
อืมไอรินะครับแอบเนียนนะครับมาเก็บด้านซ้ายไปนะที่ลาซิโอกำลังไป
นะ
def นะครับผม
item ไอรินะครับขึ้นเป็น Mantle of Ra ครับเราไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ครับผม
Mantle of Ra นะครับรองเท้าเป็น Sonic Boot แล้วขึ้นเป็นมุรามาสะเลยครับ
เน้นเกาะกับโจมตีเลยฮะ
ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยออกแบบโอมิอาร์มออกเป็นอ่าทางด้านของอะไรนะลองออฟกินูสอ่า
damage เลย ครับผมเจาะเกราะอะไรทีนี้นะฮะ
อ่าบ้านเขาเน้นยืนได้ฮะ
ครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเลือกมาเนี่ย damage จัดจ้านพอแล้วนะครับเน้นฮีโร่เนี่ย
แล้ว Abyssal Dragon ตัวนี้ครับนะเสร็จไปครับนะทางด้านของแบทแมนไต้หวันได้ไป
ให้มี item ช่วยดีกว่า ครับผม ไอริพยายามนะครับโซนนิ่งอยู่ทางด้านของ Dark Slayer นะครับสวนไปสวนมากับลาซิโอและคิริโตะนั่นเองนะฮะ อันแน่เฟี้ยวฟ้าจริงตัวของเขาเนี่ย skill blink หรือว่า skill ที่เป็นจำพวก mobility เนี่ยเยอะมากนะครับมีอลิสในการเปิดเกาะแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับผมค่อนข้างแพรวๆทีเดียวนะครับ
แล้วขึ้นไปมังกรเล็กเลยครับปัญหามันจะลำบากตรงที่ถ้าโดน invade blue บ่อยๆเนี่ยกิจงานจะเล่นยากฮะเพราะว่านาคอสเป็นตัวนึงใช้
ครับผม
blue buff นะครับ
เพราะว่า
ตอนนี้ยังมี blue buff อยู่นะครับ
mana ด้วยแล้วก็ skill cooldown ที่เร็วขึ้นด้วยนะครับผม
ป๊าบยิงเข้าไปคิหนึ่งสองแปดแปดครับหนึ่งสองแปดหนึ่งครับแล้วดึงกลับมาได้ครับต้องถอยออกครับทางด้านของมูราดนะฮะ
เปิด เมื่อกี้รู้สึกว่า แอล ไน จะเปิด ultimate ไปแล้วด้วยนะครับ จังหวะนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
เอาแล้วด้านหลังครับจ้าเอ๋กับแบทแมนครับฟอร์เซนคิดล่วงฮะแล้วตามต่อที่คูเป้ครับโอ้โหจังหวะนี้แบทแมนแสบจริงๆครับแล้วลาดไถเข้ามาครับโดนทุกอย่างฮะลาซิโอก็ล่วงฮะ
เอาแล้วฮะ ฟอร์เซน แย่แย่แล้ว โอ้โหเสียไป
เหลือแค่กิจงายตัวเดียวเพียงเท่านั้น
เสียไปสี่เลยนะครับด้านของ Black Forest นะครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าภาพมาตัวเดียวเนี่ย damage มันพอที่จะเก็บเราสองถึงสามตัวเลยนี่สิ
คือแบทแมนเนี่ยเมื่อกี้อยู่เลนล่างดีๆนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นมาเติมเพื่อนนะครับและเข้าหลังครับเก็บไปก่อนนะครับในด้านของตัวนิ่มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอสเซนคิดนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของคูเป้ก็ตาม
คูเป้ อืม
damage นี่หายแล้วคือแบทแมนนี่พุ่งเข้ามานะครับ camouflage skill เดียวแล้วเหมาะกับการต่อยตรงกลางวงนี้หมดเลยนี่แล้วเขาต่อที่ Dark Slayer เลยนะครับ
Camouflage มันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วด้วยนะฮะ
ครับผม แย่แล้วฮะตอนนี้ damage เขาอลังการมากครับน่าจะกลับไปเติมเลือดแล้วก็รอจังหวะบุกหรือเปล่านะครับคิริโตะก็รีบไปตัด blue ฝั่งเขาเหมือนกัน แลสเกิดมาแล้วครับผม
แม่ คือแลสพุ่งเข้ามาตัวอ่ะแล้วครับตรงนี้
โอ้ item แลสก็ค่อนข้างดุแล้วนะฮะมีทั้ง Boomstick แล้วก็ Diadem ที่เป็นเจาะเกราะเวทด้วย
ใช่ครับนะฮะ
ทางด้านของนะครับคูเป้ก็ไม่น้อยหน้านะครับมี Broken Spear นะครับ
ประเด็นมันคือคูเป้ได้ยิงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิตัว dive ครับเยอะมากนะครับผมสาม step นี่แบบแป๊บเดียวล้วงถึงตัวเลยนะครับประกอบกับแบทแมนที่เปิด camouflage มาแล้วโผล่มากลางวง
ลาซิโอรวยนะครับช้างหน้าครับมีอาโกนี่ด้วยนะ
ครับผม
แต่ปกติอาโกนี่เนี่ยมันจะเอาไว้ cancel พวกตัวเลือดเยอะๆ
อืม
แต่กับการทางด้านไต้หวันนี่เลือดไม่เยอะนะ
เดี๋ยวสุดก็อลิสแล้วแหละตอนนี้
ไม่รู้อ่าไม่รู้จะออกมาแล้วคุ้มหรือเปล่านะอาโคนี่นะ
ครับผมอ่าแล้วฮะ วาย เอ็ม นะครับรับบทแบทแมนนะครับมาเช็คนิดนึงนะครับและลาสนะครับเก็บ Abyssal แล้วก็ไปได้อีกแล้ว
โอ้แล้วดูครับแบทแลนไปครับพุ่งเข้าไปซ้ำคูเป้ล่วงในทันทีฮะไม่ได้เถียงเลยครับไม่ได้กิ้งไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นครับกิจงายพยายามที่จะล้างแค้นให้เพื่อนครับแล้วต้องถอยออกมาก่อนครับหมูหลา
โอ้โห ระวังระวังระวัง
ulti ไปแต่ไม่โดนนะฮะจังหวะนี้แล้วพยายามที่จะ spam skill ครับจากวงนอกฮะ
ไหลเข้ามานะครับโอ้โห
แม่ชาร์จไปแต่ไม่โดนครับทางด้านของฟอร์เซนคิดครับ
ป้อมหายไวมากๆเลยครับผมมีทั้ง Dark Slayer แล้วก็โดน damage มานะครับและ spam skill อยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็คอยกะจังหวะนะครับโซนนิ่งไปมาแบทแมนกำลังไหลมาเติมนะครับผม
อย่าลืมนะครับว่า ulti ของอลิสนะครับวงกว้างๆนอกจากจะนอกจากที่จะ slow จะใบ้แล้วนะฮะทำให้เกาะกันเวทกลายเป็นศูนย์อีกด้วยเพราะงั้นโดนแลสแรงมากๆฮะ
เรียกได้ และและจินสแปมด้านนี้นะครับโดนแรงแน่นอนนะฮะคิริโตะครับเล่นไม้เดิมนะครับพยายามไหลไปด้านขวา
แล้วคาโมแฟกเข้ามาก่อนเลยครับพยายามที่จะแบทแลนไปที่ทางด้านของฟอร์เซนคิดแต่ถอยออกไปก่อนนะฮะลาซิโอดันหน้าอยู่ครับแล้วเปิด
นะครับ
ulti พุ่งเข้าไปทันทีลาซิโอล่วงฮะ จังหวะนี้ครับทางด้านของเอลไนดึงไปแต่ไม่โดนใครครับเสีย
แย่นะฮะ
ulti ไปฟรีแล้วด้วยครับแล้วทางด้านของกิจงายครับก็ ulti โดนเพียงแค่อาริสเทวิงเท่านั้นเองนะฮะเลื่อนลดไปนิดเดียวเท่านั้น
และ เอ เอช คิว Red นะครับได้ป้อมไปนะครับและล่าถอยไปนะครับแล้วก็มีคิริโตะเนี่ยดันทิ้งไว้นะครับผมน่าจะกลับไป def กันนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะฮะ
คือทุกอย่างทุกตัวมันแรงไปหมดเลย
แรงมากเข้ามาคุกคือทุกคนเนี่ยพยายาม drive เข้ามาวงกลางไม่ว่าจะเป็นคูเป้หรือฟอสเซนคิดเนี่ยยืนยากมากนะครับ drive เข้ามาแล้วเปิด ulti ทุกคนเลยฮะเรียกว่าบินแบบเลือดหายหมดหลอดเลยทีเดียว
อือหือ
คิริโตะก็พยายามจะดันขวาขึ้นไปให้เพื่อนนะครับแต่ก็มีแบทแมนนะครับ วาย เอ็ม นะครับมา def นะครับแล้วก็มูราดกำลังไหลมาหลงมานะครับ จะมีศึกหรือเปล่าจะทักทายกันหรือเปล่านะครับฟาร์มหน้าตาเฉยอยู่ตรงหน้าเอาแล้วฮะ
แล้วเข้ามาปึ๊บเปิดอันติเลยทันทีครับแต่มูลาดนะฮะดูหันมาสวนนะ
แคร็กมาไม่โดน โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอดครับคูเป้
โอ้โห แล้วคูเป้ล่วงอีกแล้วครับไม่ทันได้เถียงไม่ทันได้ยิงครับลาซิโอเข้ามาครับพยายามที่จะเอาฮะลาลาสล่วงไปฮะลาซิโอทำได้ครับกิจงายเข้ามาเสริมเพิ่มเติมครับด้านหลังครับฟอร์เซนคิดยิงอยู่ครับแต่เหมือนจะเถียงครับเปิด
โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห
ulti แล้วถอยออกครับไอรีฮะโดนกิจงายเก็บได้อยู่ดีครับแต่แบทแมนเข้ามา
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้หรือเปล่าครับโดนเอ็กซิคิวไปครับด้านหลังครับทางอ้าวล่วงฮะ
โอ้โห โอ้โหเหลือมูแรตัวเดียวครับผม อือเป็นตัวที่โดนเปิดตัวแรกนะครับแต่ยังอยู่
โอ้ปวดหัว ค่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแรงค่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแรงมีตัวเดียวไม่แรงคืออลิส
<laughs> อันนี้เป็นตัวช่วยให้เพื่อนแรงนะครับแต่ว่าโอ้โหมูแรที่เขาพริ้วจริงๆคือเกมของทั้งฝั่งนะครับไต้หวันเนี่ยเรียกได้ว่าจอเนี่ยเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวแพรวๆมากคือแต่ละตัวนี้มีบลิงก์มีนะครับโยกไร้กันแบบวุ่นวายมากนะฮะ
แล้วที่สำคัญครับเหมือนเราจะหยุดความแรงของแบทแมนไม่ได้อะ
ไม่ได้จริงๆนะครับ
คือทำให้ฟอร์เซนคิดเนี่ยต้องถอยไปโซนหลังเลยส่วนคูเป้ไม่ได้ยิงเลยฮะปืนด้านครับ
แล้วคามูแฟกนี่ไกลมากเลยนะระยะ skill ของเขานะครับเรียกได้ว่าคือนะครับใช้แล้วเนี่ยเปิดเข้ามาในด้านของแนวหลังได้สบายมากเลย
และอย่างที่ผมบอกครับมูแลด skill เป็น เอ โอ อี ครับ
ครับผม
แหมจังหวะเมื่อกี้นี้นะตรงตรงเลนกลางนะพอเปิดสวนมาปุ๊บกิดไงดุ้งเลยฮะ
ครับ ดุ้งเลยนะครับคูเป้เลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับแล้วโดนคามูแฟกโดนนะครับแบทเทิลแรงนิดเดียวนะครับถึงกับบินเลยนะฮะระยะยืนค่อนข้างยากครับแนวหลัง backline เอาแล้วฮะ
แล้วจะเอามูลาดอีกรอบครับเปิด ulti ไปครับแล้วทางด้านของมูลาดนั้นถอยออกไปได้ฮะ ฆ่าไม่ได้จริงๆครับ ดูดมาอย่างนี้ครับแต่เพื่อนไม่อยู่ครับยิงจากวงนอกครับทางด้านของคูเป้ครับกิ้งไปครับแล้วมูลาด
อ้าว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  อ้าว
ulti อีกแล้วฮะ โอ้ตรงนี้อาซิโอเข้าไปครับพยายามที่จะล้วงด้านหลังครับและแบทแมนมาแล้วครับด้านหลังฮะ
มาอีกแล้ว โดนแล้วโอ้แบทแมนว่า
แบทแลนไปไม่โดนครับโอ้โหดู skill หนึ่งครับแทบที่จะล่วงครับเพราะสกิลต้องบิงออกฮะ
โอ้โห แต่เมื่อกี้นะครับแบทแมนนะครับพลาดนะครับผมเปิดพลาดนะครับโดน skill สวนเข้าไปถึงกับบินเลยทีเดียวนะครับแลกมาด้วยความนิ่มของเขานั่นเองนะฮะ ลาถอยกันไปครับเสียกันไปสองคนนะครับสำหรับ เอ เอช คิว Red นะครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่จะเพิ่งขวัญเสียนะครับไทยแลนด์ปูนปูน
ไม่แปลกใจแล้วครับทำไมไต้หวันแบนแบทแมนนะ
ครับผมแรงขนาดนี้ ใครล่ะจะอดใจไหวโอ้โหแบทแมนนี่
โอ้โห
kill ไว้เยอะมากถึงแปดตัวแล้ว
โอ้แล้วดูแบทแมนครับแบทแมนเป็นทางด้านของเฟเลทูธเลยฮะ
โอ้โหเฟรทูธก็มาแล้วนะครับผมเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โดนต่อยร่วงแน่นอนนะครับ
โอ้โหแล้วดูไอริครับไอริมีมูลามามีทางด้านของมูลาอันเดียวที่เป็น damage ครับที่เหลือเป็นเกาะล้วนเลยฮะ
ครับผม กะว่าเป็นตัวแท้งประจำทีมครับ drive เข้ามากลางวงแล้วเปิดนะครับริวโนอิคารินะครับผมโอ้โหเกราะนี่เรียกได้ว่าเจาะไม่เข้าเลยและ damage ก็เยอะนะสำหรับไอริเนี่ยนะครับผม
แม่ก็ split push ได้แยกดันได้ damage อาจจะไม่ต้องจ๋ามากก็ได้เพราะที่เหลือนี่ก็สุดยอดไปแล้ว
ครับผม ที่เหลือก็เติมให้นะครับมีอลิสคอยเปิด ultimate นะครับแล้วแรสจะยิงเข้ามากลางวงนะครับโอ้โหแค่นี้ก็นะครับ
อืม
damage นี่ทรงพลังแล้วนะ แอล ไน กำลังดูเชิงอยู่นะครับว่าจะมีใครหลงเข้ามาให้เขา hook หรือเปล่าครับแต่เหมือนจะเจอกับแบทแมน
อ่ะแล้วปะทะกันแล้วครับตรงนี้ฮะ แอล ไน ครับค้ำให้เพื่อนอยู่ครับแล้วแบทแมนดูฮะแล้วแบทแมนล่วงแล้วนะครับตอนนี้คูเป้ไม่ตายด้วยครับ วอลนี้จะได้หรือเปล่าดึงดึงไปแต่ไม่โดนนะ
เฮ้ย hook โอ้โหเฉียว เฉียวชายกระโปรงอลิสไปนิดนึง
ลาซิโอยังมาไม่ถึงนะฮะเดินทางมาอยู่ครับ ยืนนำหน้าได้ทางด้านของกิจงายฮะ
ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงนะครับกับแบทแมนที่เขาเนี่ยพยายามนะครับมุดเข้ามากลางวงนะครับแต่ถ้าเกิด
โอ้แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยอยู่นะพยายามล้วงเข้ามานะครับเพราะ
เกือบจะเสียไปเหมือนกันครับ
ใช่
แล้วมาแล้วครับได้แล้วฮะตรงนี้ครับโยกดันด้วยครับ
ต่อป้อมเลยครับผม ได้มาสองเลนเลยนะครับเอาละ
เอาละฮะไทยแลนด์ปูนปูนฮะไทยแลนด์ปูนปูนครับได้หรือเปล่าครับเกมนี้ฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับถึงป้อมแล้วนะฮะโอ้โหป้อมเลือดไหลเป็นน้ำนะครับต้องปิดเกมแล้วจุดนี้
เอาแล้วครับ แล้ว
ฮุกเข้ามาอืม
แหมฮุกไม่ได้ครับเลือดเหลือน้อยครับถอยก่อนถอยก่อนหรือเปล่าถอยก่อนหรือเปล่าเพื่อน
น่าจะถอยไหมเอาแล้วครับเขาไม่ยอมไม่ถอยนะครับ
เอาแล้วเขาไม่ให้ถอยครับแล้วเขามาครับแล้วลาซิโอล่วงไปแล้วครับจังหวะนี้ครับกิจงายครับพยายามที่จะล้วงอยู่ฮะ ดูครับไอริเป็นตัวแทงนะครับแล้วเปิด ulti แล้วถอยออกเลยครับแล้วคูเป้คูเป้คูเป้กิ้งมาไม่รอดครับโอ้โหดูมูลาดครับทางด้านของฟอร์เซนคิดก็ล่วงไปเช่นเดียวกันครับกิจงายต้องถอยออกด้านหลังฮะ
โอ้เลือดเลือด หมด หมดเลย ครับผม
ต้องบิงออกครับ
โอ้เรียกได้ว่าเอาบ้านไปไม่ได้นะครับต้องเอาวิญญาณมาแลก
คือเมื่อกี้ใจเย็นแล้วนะจะกลับแล้วนะแต่เขาไม่ให้กลับฮะ
ใช่
ตีตั๋วกลับไม่ทันครับตกรถนะฮะ
แหมเล่นได้มาดักขนาดนี้นะครับสังเกตว่าไอริเมื่อกี้คือแบบพยายามได้เข้ามากลางวงนะครับโดน damage ไปเยอะเหมือนกันแต่เปิดริวโนะทีนี่ได้เกราะมาเยอะแล้วก็สามารถไร้กลับได้ทันด้วยนะครับเอาแล้วครับ
โอ้แล้วเช่นเคยครับ
แอลไน โอ้โห damage นี่มันอะไรกันนั่นมันแกรกนะ
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยโอกาสทองฝังเพชรนะฮะจังหวะนี้ครับไต้หวันจะจบเลยฮะ
ตอนนี้แย่แล้วครับเหลือคิริโตะคนเดียวนะครับกับอีกสิบวินาทีลาซิโอจะเกิดแต่ว่าเขามาถึงหน้าป้อมเราแล้วนะฮะ
เราดูแบทแมนเคาะครับมูลาดเคาะครับโอ้ยจะหยุดมันยังไงดีฮะแล้วทุกคนไม่สนครับและเรียบร้อยฮะทางด้านของไต้หวันชนะไทยไปฮะ
โอ้โหครึ่งหลอด เป็นสกอร์นำก่อนนะของ เอ เอช คิว Red นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ไม่เสียชื่อดีกรีอันดับหนึ่งของประเทศเขาเลยทีเดียวนะครับผม อืม นี่ใจเต้นนะเนี่ยใจแบบภาคไปก็ใจ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.